นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง มะปรางสาวน้อยในกรงทอง แต่งโดย Anutta ตอนที่ 13 ป้าจัน ป้าจัน เสียงกระซิบเรียกข้างหูทำเอาจันฉายรีบผินหน้าไปหาสตางค์ ที่มีสีหน้ากระยิมยิ้มย่อง อะไรหึ ดูทำยิ้มเข้าสิ ฮิฮิ เมื่อกี้หนูเข้าไปทำความสะอาดห้องของคุณกันมานะสิ จันฉายยังคงขมวดคิ้วอยู่ท่าเดิม แล้วทำไม สตางค์รีบหันซ้ายหันขวาเมื่อแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่ใกล้จึงกระซิบกระซาบอีก ก็ทั้งห้องเรียบกริบเลยนะสิ ไม่มีรอยนอนบนเตียงเลย มีแค่รอยอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเท่านั้นเอง สตางค์กระซิบกระซาบ ทำท่าทะลึ่งตึงตัง พอหนูเข้าไปที่ห้องของคุณมะปราง หนูก็ไปเจอชุดทำงานของคุณกันอยู่ในตะกร้าผ้าด้วยแหละ จันฉายยิ้มกับข่าวทะลึ่งของสตางค์แต่แกล้งชักสีหน้าปั้นมะเงกเขกหน้าผากสาวใช้ช่างสู่รู้ นี่แน่เสียวจริงสู่รู้เรื่องของเจ้านาย ว่าเด็กสาวแต่ตัวเองก็มีความสุขที่ได้ฟัง ที่เคยแอบลุ้นเอาไว้ก็ชักจะเห็นเป็นจริง กระทั่งเห็นร่างบอบบางที่ขยับตัวเนิบช้าเข้ามาในครัว สตางค์จ๋า ขา สตางค์รีบขานรับเสียงหวาน ฉันอยากได้ดอกไม้สวยๆจังเลย จะเอามาจัดใส่แจกันใส่ที่ห้องของคุณกันนะจ๊ะ ได้สิคะ จะจัดให้เดี๋ยวนี้ล่ะค่ะ สตางค์รีบหันมายิ้มให้จันฉายอย่างรู้กัน มะปรางยิ้มอย่างมีความสุข เธอค่อยๆจัดดอกกุหลาบแซมกับดอกเดซี่เล็กๆ ได้ใบเตยหอมๆมาจัดตัดสีสันงดงาม เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา มันช่างหวานหยดย้อย เธอตื่นขึ้นมาอย่างอบอุ่นในอ้อมแขนของคนที่เธอมีใจให้ เผลอเงยหน้ามองใบหน้าคมดุยามหลับที่ดูไม่มีพิษไม่มีภัย ผมหยักศกที่ดูดกดำไร้รูปทรง ดูอ่อนโยนแม้ใบหน้าเข้มจะมีเคราครึ้ม เมื่อเธอขยับตัวเขาก็ตื่นตัว เธอเขินจัดจึงแกล้งหลับต่อ เขาผ่อนลมหายใจ กดจุมพิตบนหน้าผากนุ่มก่อนจะขยับตัวทับร่างบอบบาง กดจูบอย่างดูดดื่มต้อนรับแสงตะวันวันใหม่ในยามเช้า ตื่นเถิดสวีทตี้ เสียงกระเสาปลุกยามเช้า เธอทนต่อแรงดูดดื่มจากจุมพิตไม่ไหว จึงวางมือลงบนเนื้อตัวของเขา ไม่อยากตื่นเลยค่ะ เขาหัวเราะ งั้นสวีทตี้ก็นอนต่อก็แล้วกัน เธองอนนิดๆดูน่ารัก แล้วมื้อเช้าของคุณล่ะคะ เขาจึงยิ้มเจ้าเล่ห์ ก็คุณไงล่ะสวีทตี้ นะ คนหื่น เธอแกล้งว่าเขาอย่างไม่จริงจัง เมื่อคืนฉันระบมไปทั้งตัวแล้วนะคะ คนหื่นกอดเธอแน่น ขยับตัวให้เธอรับรู้ได้ว่าเขายังต้องการเธอมากแค่ไหน สาวน้อยแก้มแดงรับรู้ได้ในทันที แต่แทนที่จะหักห้ามใจตัวเอง เธอกลับต้องการเขาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เช้านี้ทั้งเขาและเธอจึงตื่นสายอย่างจงใจ ทั้งที่คิดเอาไว้แล้วว่าเธอจะทำข้าวต้มให้เขาทาน ตอนนี้เธอก็เลยต้องมานั่งเตรียมอาหารกลางวันให้เขา พร้อมกับจิตใจที่ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว มือก็ปรุงอาหาร ตาก็คอยมองแจกันดอกไม้ เขาขอร่วมรักกับเธอ คำว่าอยากมีเธอตลอดไป มีความหมายกับเขาแค่ไหน จริงอยู่ว่ามารดาคอยปลูกฝังให้เธอรู้จักทำอาหารรู้จักเป็นแม่ศรีเรือน แต่เธอก็ชอบเรื่องธุรกิจด้วยเช่นกัน เธออยากทำงานแต่สถานการณ์กลับไม่เอื้ออำนวย หรือว่าเธอจะขอให้เขาแบ่งงานมาให้เธอช่วยดีนะ เขาจะหาว่าเธอละลาบละล้วงงานของเขาหรือเปล่า ตอนนี้เธอมีสมบัติของพ่อและแม่อยู่พอกินพอใช้ และพอจะเปิดบริษัทเล็กๆเป็นของตัวเอง แย่หน่อยที่หลักฐานทางการเงินของเธอถูกไอ้เสี่ยวิทูลมันริบเอาไว้เป็นของมันทั้งหมด ตอนนี้คนที่คอยช่วยเหลือเธออยู่ได้จึงมีแค่กันตพัฒน์เพียงเท่านั้น เธอตอบตัวเองได้ด้วยหัวใจว่าเธอไม่ได้ยินยอมมีอะไรกับเขา เพราะตอบแทนที่เขาช่วยเหลือเธอ แต่เพราะเธอมีใจให้เขา เธอหลงใหลเขาโดยไม่รู้ตัว ไม่กลัวจะผิดหวังจากเขาเลยสักนิด เมื่อเธอยังอยู่ที่นี่ และมีแค่คนของเขา ไม่มีวี่แววว่าเขาจะมีสาวคนไหนเข้ามาเกี่ยวพัน เข้ามาอยู่กับเขาสักหน่อย เธอยิ้มแย้ม คนหม้อซุปอยู่หน้าเตา รู้ว่าเขาชอบซุปเนื้อ ก็เตรียมเคี่ยวจนเนื้อเปื่อย หอมกลิ่นสมุนไพร เครื่องปรุงรสรสแซ่บเตรียมพร้อมอย่างดีเอาไว้ต่างหาก หวัง อยากให้คนท้องหิวเครียดเพราะงานได้รับอาหารอร่อยปาก สมองจะได้แล่น เมื่อตักซุปใส่กระบอกเก็บความร้อน สตางค์ก็เตรียมเรียกรถออกไปหาเจ้านายหนุ่มแทนตัวเธอ ไม่นานบ้านทั้งบ้านก็เงียบ ป้าจันฉายไปเอนหลัง ในช่วงเวลานี้ และมะปรางก็เตรียมอาหารในมื้อต่อไป โทรศัพท์จากลลิตาเข้ามาในเวลานี้พอดี จึงได้คุยกันตามประสาเพื่อนรัก เกือบชั่วโมงได้ยินเสียงโทรศัพท์เข้ามาในตัวบ้าน เธอเห็นว่าเป็นเบอร์ที่โทรมาจากป้อมรปภ.หน้าบ้านจึงกดรับ ว่าไงหรือจ๊ะมีอะไรหรือเปล่า ขอโทษที่รบกวนด้วยนะครับ มีแขกมาขอรอพบคุณกัน เธอบอกว่าเป็นเพื่อนเก่า ไม่ได้นัดเอาไว้ บอกว่าจะขอเข้ามารอในบ้านนะครับ หญิงสาวออกจะงุนงง บอกว่าเป็นเพื่อนเก่าอย่างนั้นหรอ ข้างนอกแดดออกจะเปรี้ยง มันร้อนมาก เพื่อนของเขา มารอแบบนี้ไม่ดีแน่ถ้าจะไม่ต้อนรับ ให้เธอเข้ามาเถอะจ้ะ บอกแล้วก็วางหูโทรศัพท์ ก่อนจะบอกลลิตาที่รออยู่ในสายว่ามีเพื่อนมาขอพบกันตภัทร ลลิตาจึงวางสายไป มะปรางขยับตัวเข้าไปหาจันฉายที่ยังหลับอยู่ในห้อง ขอโทษที่เสียมารยาท ก่อนจะบอกว่ามีเพื่อนมาหากันตภัทร แล้วเธอ จึงหลบขึ้นข้างบนไป แต่สายตายังทันเห็นสาวสวย เธอสวยจัดมาก สวยมากเลยทีเดียว เจ้าหล่อนเดินนวยนาดเข้ามาภายใน สายตากวาดมองไปรอบๆอย่างพินิจพิเคราะห์ และ พบเธอแค่เพียงชั่วแวบ เพราะเธอขึ้นบันไดไม่ทัน ยี่หวาจ้องตาเธอเป็นมัน ใครกันล่ะนี่ สาวร่างบอบบาง ใบหน้าที่เห็นเพียงแค่แวบเดียวก็เห็นถึงความสะสวย หรือว่านี่คือสาเหตุที่ทำให้กันตภัทรหลงลืมเธอ เป็นเพราะอย่างนี้ใช่หรือไม่ เป็นเพราะเขามีหญิงอยู่ในดวงใจอยู่แล้ว ไม่ได้การแล้ว เธอจะต้องกำจัดมารหัวใจคนนี้ทิ้งไปซะ เธอจะได้เขาคืนมา สายตาโฉบเฉี่ยวตวัดมองสาวน้อยที่เพิ่งจะหลบเร้น ก่อนที่เธอจะทันเห็นผู้อาวุโสที่ออกมาพบกับเธอเข้า เธอน่ะเองยี่หวา มาหาตะกันหรือมีอะไรกับเขาหรือเปล่า คนถาม ไม่พอใจ ในน้ำเสียงด้วยรู้ว่า เจ้าบ้านที่ตนรักเหมือนลูกจบไม่ค่อยสวยกับแม่สาวคนนี้ เธอจึงไม่ใคร่ยินดีต้อนรับเท่าไรนัก ต่างจากอีกคนที่เต็มใจมาหากันตพัฒน์และพร้อมมอบร่างกายของหล่อนให้กับเขา จบแล้วนะคะ มะปรางสาวน้อยในกรงทองเนาะตอนที่ 13 นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปใน playlist ในช่องของตานะคะ ในนั้นตา ลง playlist ให้ทุกคนไว้หมดแล้วเนาะ แล้วก็ มีนิยายหลายเรื่องอยู่ใน playlist เลือกเอาได้เลยค่ะ เพราะว่าตามีเป็น 2,000 กว่าคลิปอะเนาะ ก็ลองหาดูค่ะ ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะสำหรับผู้ที่ช่วยสนับสนุนตานะคะ ทั้ง Super Thanks เนาะ Super Thanks มีมา1คนนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ที่ช่วยเหลือตาเนาะ แล้วก็ มี ใครหลายๆคนที่ช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตานะคะ ก็ขอให้บุญกุศลนั้นนะกลับคืนไปที่พวกคุณเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ